ทางเราอ่ะ
แม่ด้วนเดินนำหน้า น้องเวหาค่อยๆคาบ กิ่งไม้เดินตามมา ในขณะที่อีกมุมหนึ่งนั้น แม่พังขนมเปี๊ยะกำลังพาลูกน้อย ข้ามลำตะคอง นี่คือ วิถีชีวิตของ โขลงช้างป่า หลังจากที่แม่ด้วน พาน้องเวหา เดินแยกมาฝั่งน้ำตกเหวนรก ไม่ได้ไปรวมโขงกับแม่ชบาแก้วและแม่หูรู
เขาข้ามถนนนะเขาไม่เดินมาทางเราอ่ะ
ตอนนี้ แม่ด้วนมารวมกับแก๊งผลไม้ นี่คือน้องเวหานะครับ นี่ครับคาบกิ่งไม้เดินมาโดยมีสอนพรหมครับ ช้างหนุ่มที่รูปร่างคล้ายกุญชรและกุนเชียง เดินตามมาครับ
น่ารัก
และที่ค่อยๆโผล่มาอีกก็คือ สร้อยสุวรรณานั่นเอง
มาถ่ายวิดีโอ
สร้อยสุวรรณาเดินออกมาแล้วนะครับ
กล้องนี้มันไกล
โอ้มาอีกอ่ะโหสอง
ทันทีที่สร้อยสุวรรณาเดินออกมาก็เข้าไปปรึกษาแม่พังครับ
ไม่น่าจะเดินมาครับเดินมาทางนู้นแล้ว
นี่ครับ ใช้งวงแตะเล็กน้อยนะครับ ยังคงทำหน้าที่บอดี้การ์ดน้องเวหานะครับ ยังไม่ได้ไปที่ไหน ก่อนหน้านั้นมีโขลงช้างเดินข้ามถนนไปแล้วนะครับ นี่ครับ เช็คกลิ่นครับ ว่า
โอ้โหฝั่งนู้นภาพสวยๆเลยอะแต่เราขวางเขา
ใช่หรือไม่ สายตาก็มอง นำทางไปนะครับ
ผมก็เข้าไปแล้วเข้าป่า
โขลงช้างที่ข้ามไปก่อนหน้านั้นก็คือแม่พังขนมเปี๊ยะ และก็หนึ่งในนั้นก็มีโอไรออนอยู่นะครับ
เอากลับขึ้น
ขณะนี้อีกมุมหนึ่งนั้นเข้าใจว่า แม่พังขนมเปี๊ยะกำลังจะพาลูกน้อยข้าม ลำตะคองครับ ลำตะคองนี้
ดูตากล้องวิ่งใหญ่เลย
แยกระหว่างจังหวัดนครนายก และจังหวัดนครราชสีมานะครับ สายน้ำที่ไหลผ่านนี้ไหลไปทางน้ำตกเหวนรกนะครับ
ทำไมตรงนั้นเขาวิ่งไปถ่ายอะไรกันฝั่งนู้นตรงสะพาน
แม่ด้วนได้พาโขงไปสมทบแล้วครับ
ตัวเล็กเดินไม่ทันเพื่อน
มาดูอีกด้านมุมหนึ่งครับนี่ครับโขลงช้างที่เดินมาก่อนหน้านั้นก็คือแม่พังขนมเปี๊ยะนั่นเองครับ พายโยโย่ก็หลบๆซ่อนๆอยู่แถวนี้นะครับ เพราะว่า พี่ด้วนป๋าใหญ่ยังไม่กลับลงหมูสี พายโยโย่ก็ฉลาดพอที่จะหลบแล้วครับ แต่ยังแอบมองแม่พังขนมเปี๊ยะอยู่นะครับ คราวที่แล้วพายโยโย่ก็ปรากฏตัวครับพร้อมกับ ป๋าด้วนของเรานะครับ แต่ว่าพายโยโย่ไม่กล้าเดินถนนครับ เพราะว่าป๋าด้วนนั้น เดินยาวเลยครับ กิตติศัพท์ของป๋าด้วนนี่ไม่ธรรมดานะครับ ขนาดลุงเดี่ยวว่าเก่าๆนี่พายโยโย่ยัง งัด ไม้ข่มเลยนะครับแต่ก็ไม่กล้าเผชิญหน้ากับลุงเดี่ยวอย่างเดียวนะครับ แต่สำหรับป๋าด้วนนี่พายโย่นี่หลบไปเลยครับ ไม่กล้าที่จะเผชิญหน้าในระยะใกล้ๆนะครับ ลูกช้างน้อยกำลังจะข้ามถนนแล้วครับนะครับ นี่คือแม่พังขนมเปี๊ยะนะครับ เมียสุดรักของพายโยโย่ครับ สวยและแสบนะครับ เหมาะกับพี่โย่เป็นอย่างมากครับ หล่อแต่สาย แบดบอยครับ ลูกทั้งสองนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ กำลังจะข้ามไปแล้วครับ น้ำไม่ลึกนะครับ แต่ก็ ค่อยๆข้ามครับเพราะว่า ยังตัวเล็กอยู่นะครับค่อยๆใช้เท้าและใช้งวงแตะไปที่ผิวน้ำครับ สำรวจก่อนที่จะเดินทางต่อไปครับ นี่ครับ เก่งนะครับ ลูกของพี่โย่นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ แม่พังขนมเปี๊ยะก็ เฝ้ามองอยู่นะครับ ดูแลความปลอดภัย ตอนนี้ แม่ด้วน และโขลงช้างอยู่ในป่าอยู่นะครับ ค่อยๆเดินตามมานะครับข้ามไปหนึ่งตัวแล้วครับ แม่พังขนมเปี๊ยะก็เฝ้ามองอยู่ครับ